สิทธิ UCEP คืออะไร แล้วใครจะสามารถใช้สิทธินี้ได้บ้าง
UCEP เป็นโครงการนะครับที่ภาครัฐกำหนดขึ้นมาสำหรับประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับที่ ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตคำว่าถึงแก่ชีวิตเนี่ยผมลองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นนะครับถ้าท่านประสบเหตุนั้นนะครับหรือเป็นแล้วเข้าสู่การรักษาไม่ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยท่านจะเสียชีวิตเช่นมีเส้นเลือดแตกในสมองหัวใจวาย หยุดหายใจนะครับกรณีอย่างนี้ท่านต้องรีบไปรักษาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดเมื่อท่านเกิดเหตุวิกฤตถึงแก่ชีวิตเนี่ยเข้ารับการรักษาที่ไหนก็ได้ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนสามารถให้การรักษาได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเขาจะต้องมีการประเมิน ก่อนว่านะครับอาการที่ท่านไปเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตหรือไม่โดยที่จะส่งข้อมูลนะของคนไข้เนี่ยไปที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินถ้าเข้าเกณฑ์ก็สามารถเข้ารับการรักษานะฮะ72 ชั่วโมงแรกไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็จะรักษาจนกระทั่งเราพ้นขีดอันตรายแล้วก็ส่งตัวเรากลับไปยังโรงพยาบาลในระบบนะครับโดยที่ประชาชนไม่ต้องมากังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็จะทำให้นะครับไม่ได้รับอันตรายรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตนั่นเองครับ
และในช่วงก่อนหน้านี้นะคะโควิด -19 จะได้รับสิทธิ์การรักษาฉุกเฉิน UCEP ด้วย แต่ในปัจจุบันโรคโควิด -19 ก็ได้ถูกยกเลิกจากสิทธิ์ UCEP แต่ว่าหากแพทย์วินิจฉัยให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ก็ยังสามารถได้รับการรักษาฟรีตามสิทธิประกันสุขภาพจากภาครัฐ ที่แต่ละคนได้รับเหมือนกับโรคอื่นๆ หรือหากมีอาการเข้าตามนิยามเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต ก็ยังสามารถเข้ารับการรักษาฟรีตามสิทธิ์ UCEP ได้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนสปสช 1330 หรือสามารถสอบถามผ่านทางไลน์สปสช เพียงแค่แอดไลน์สปสช แล้วพิมพ์ ID @nhso ค่ะ